สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมถึงวันที่ 20 มกราคมด้วยนะคะ ค่ะ เดือนนี้ก็ เป็นเดือนเกิดของชาวราศีมังกรค่ะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะ ให้ชาวราศีมังกรมีความสุขมากๆนะคะ เราจะแบ่งการทำนายนะคะ เป็นการทำนายสำหรับ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ คนที่มี ก็คือคนที่โสดแล้วก็ มีคนที่คุยอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายสำหรับ คนที่มีคนที่คบคนที่มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ค่ะว่าในเดือน มกราคม 2564 นะคะ จะเป็นอย่างไร คุณได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ค่ะสำหรับคนโสดเดือนนี้ต้องบอกว่านะคะ ตัวคุณนะคะ ยังเหมือนไม่ค่อยเปิดใจค่ะ คุณเอาเวลาไป เหมือนกับว่า คุณไปใช้ชีวิตของคุณอะ คุณ เหมือนว่า คุณจะสนใจกับการทำสมาธิทำบุญอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แต่ก็มีคนเข้ามานะคะ สำหรับ ชาวราศีมังกรเดือนนี้นะคะ คนโสด คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เดือนนี้จะเป็นคนที่อายุเด็กกว่านะคะ มีลักษณะค่อนข้างสดใสร่าเริงแล้วก็คิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ คนที่มีบุคลิกค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนะคะ คนนี้เป็นคนที่เก่งค่ะ แต่ว่าจะใจร้อนสักนิดนึงนะคะ จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าตัวคุณยังไม่ยอมเริ่มต้นความสัมพันธ์ เหมือนคุณคิดว่า บางอย่างเป็นเรื่องที่คุณยังไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าคุณมีกิจกรรมอะไรของคุณที่ต้องทำค่อนข้างมากนะคะ เดือนนี้ทำให้ชาวราศีมังกรที่โสด หรือว่าสถานะที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์ไปมากนักนะคะ คุณถ้าท่านที่ยังคุยอยู่ก็อาจจะยังคุยอยู่ต่อไป แต่เหมือนว่าคุณอาจจะ มองว่าคนที่คุณคุยอยู่อะค่ะ คุณยังไม่ค่อยเข้าใจเขามากนักนะคะ คุณอยากที่จะเรียนรู้ให้มากกว่านี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ สำหรับเดือนมกราคมนะคะ 2564 ค่ะ คุณได้ไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ อยากจะสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง หรือว่าสร้างความมั่นคง ความมั่นใจ หรือว่าคุณอาจจะ ยังอยากที่จะได้คนที่เข้ามาดูแลคุณนะคะ จริงๆตรงนี้ ความคิดตรงนี้ของคุณก็ถูกต้องนะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะคะ กับความคิดของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่า ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนนะคะ คุณก็ให้คุณค่อยๆมองนะคะ เลือกคนที่จะสามารถที่จะคบได้ยาวๆนะคะ มีทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง คบแล้วพัฒนาขึ้นนะคะ จบคำทำนายสำหรับคนที่โสดนะคะ หรือว่าคนที่มีคนที่คุยแล้วนะคะ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีคนที่คบที่พูดคุยอยู่ หรือว่าตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ในเดือนมกราคม 2564 นี้ คุณ ได้ไพ่ ค่ะ 9 เหรียญค่ะ 4 ถ้วยค่ะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ชาวมังกรที่มีคู่นะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่มีแฟนนะคะ เดือนนี้เหมือนคุณอยากอยู่คนเดียวอะชาวราศีมังกร เหมือนคุณเบื่อเบื่อไปหมดเลยนะคะ จริงๆคู่ของคุณก็อาจจะเข้ามาทำดีกับคุณนะคะ หยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างมิตรภาพดูแลคุณดีเหมือนเดิมแหละ แต่เหมือนเดือนนี้คุณอยากที่จะใช้ชีวิตแบบสันโดษของคุณอะเหมือนคุณมีกิจกรรมอะไรทำเยอะไปหมดนะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ยทำให้คุณไม่ค่อยสนใจคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานนะคะ หรือว่ากิจกรรมอะไรที่คุณมองว่ามันใหญ่กว่านี้ มีเรื่องที่คุณต้องทำมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ หลายๆท่านอาจจะมีอาการเบื่อนะคะเบื่อไปหมดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ คุณได้ไพ่10ไม้เท้านะคะ สอดคล้องกันเลยนะคะ เหมือนคุณเอาอะไรมาแบกเยอะไปหมดอะค่ะชาวมังกรนะคะเดือนนี้นะคะ แบกภาระอะไรเยอะแยะคุณก็ต้องรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อเป็นธรรมดานะคะในเมื่อคุณแบกภาระเยอะแบบนี้นะคะไพ่บอกว่าให้คุณผ่อนคลายนะคะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันมากเกินไปคุณเอาทุกอย่างมาเป็นภาระของคุณอะไรอะไรก็คือ คุณจะต้องทำเองอะไรแบบนี้นะคะหรือว่า สิ่งไหนก็ตามเข้ามาเนี่ยคุณรับหมดนะคะคุณต้องปล่อยวางบ้างไม่อย่างนั้นนะคะคุณก็จะไม่มีเวลาส่วนตัวไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะคุณก็จะไม่มีเวลาที่จะสนใจคู่ของคุณนะคะให้คุณแบ่งเวลาให้ดีนะคะปล่อยวางนะคะชาวราศีมังกรค่ะที่มีคู่นะคะจบคำทำนายนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่นะคะมีแฟนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ แต่งงานแล้วนะคะชีวิตครอบครัวตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้ชาวมังกรได้ไพ่ The Devil ค่ะ ไพ่ The Star นะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ เดือนนี้มีทั้งสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานะคะพร้อมๆกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างของคุณเป็นปัญหาที่สลัดไม่หลุดนะคะแก้ไม่ได้อาจจะยืดเยื้อยาวนานมาแล้วนะคะสำหรับบางท่านนะคะ มีทางเลือกเข้ามาเหมือนกันแต่คุณไม่รู้จะเลือกทางไหนคำแนะนำก็เยอะค่ะคำแนะนำมาแบบว่าหลายๆรูปแบบเลยนะคะให้คุณพิจารณาดูดีๆนะคะแต่ยังไงก็ตามช่วงนี้ค่ะ คุณจะมีชื่อเสียงเป็นพิเศษนะคะบางสิ่งบางอย่างของคุณนะคะกำลังเริ่มฉายแววนะคะ ส่วนปัญหาที่ ยาวนานมาที่อาจจะทำให้คุณทุกข์อะค่ะก็ขอให้ชาวมังกรนะคะ ทำจิตใจให้สบายนะคะบางเรื่องก็ถือว่าเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะคะเข้ามาทำให้เราทุกข์ใจนะคะเราก็ต้องรับมือกันต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ชาวราศีมังกรที่แต่งงานแล้วนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่8ดาบนะคะ ก็สอดคล้องกันนะคะ เพราะว่าบางอย่างค่ะ เป็นปัญหาที่ยาวนานเหมือนแก้ไม่ตกนะคะ พยายามที่จะแก้ไขหลายรอบแล้วล่ะค่ะนะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้ คุณตอนนี้คุณเครียดนะคะ ชาวราศีมังกรคุณค่อนข้างเครียดมากนะคะ คุณรู้สึกว่าบางอย่างเหมือนไม่มีทางออกเลยอะนะ เหมือนปัญหาที่คุณเจอนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนเนี้ย รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้จะแก้ยังไงดีนะคะ ไพ่บอกให้คุณใจเย็นๆนะคะ ให้คุณค่อยๆหาทางออกนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ คุณถึงจะมองเห็นหนทาง แต่ถ้าคุณเครียดคุณกังวลแล้วก็คุณ เหมือนคุณทุกข์มากๆ คุณอาจจะมองไม่เห็นทางนะคะ ให้ค่อยๆดูไปค่ะ ใจเย็นๆเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับ ท่านใดนะคะที่ดูแล้วชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหานะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบางท่าน บางท่านก็ไม่ตรง ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาของคุณ คุณก็แค่ดูแล้วปล่อยผ่านนะคะ อย่าเอาไปกังวลว่ามันจะต้องเกิดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับท่านไหนที่มีทุกข์นะคะ มีปัญหาเรื้อรังมาเนี่ย ตรงนี้นะคะ Marine Tarot ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ คุณจะต้องพบทางออกแน่นอนนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับท่านที่มีครอบครัวนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ